พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธัง วันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์ อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณัง วันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ เทวตาคุณัง วันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระขัง พันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระขัง พันตามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พลัปปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะระขัง พันตามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิษฐามิ สังฆังอธิฐามิ ขอให้อธิษฐาน ตามที่ตั้งใจไว้ นะครับ ข้าพเจ้า ขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วย นะครับ